แซ่บสู่แนว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับสาวแอ้วนะคะ ช่อง INFINITYTIME ช่วงรายการแซ่บสู่แนว วันนี้มาคนเดียว วันนี้เป็นวันหยุดค่ะพี่น้อง กะลมพัดว่อยๆเนาะ มาตำ เขาเอิ้นว่าหยังนี่ ตำข้าวโพด ตำข้าวโพดกุ้งสด อืม มื้อนี้มีตำข้าวโพดกุ้งสดกับอิหยังเกาะเขาเอิ้นสลัดโรล มีสลัดโรลมานำกล่องหนึ่ง มื้อนี้ก็กินผู้เดียว น้องก้อยบ่อยู่ น้องก้อยไปเฮ็ดงาน ตลอ มื้อนี้ก็เลยกินผู้เดียว อืม ตำเองคือเก่า ตำเองกินเองเนาะ เทื่อแรกเดะนี่ตำข้าวโพด บ่เคยตำจักเทื่อ อืม มื้อนี้ก็สิมากินกับพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะ สถานการณ์โควิดช่วงนี้เนาะ มันก็ร้อนแรงเหลือเกิน สาวแอ้วก็บ่กล้าออกไปไสเนาะ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเองเด้อตอนนี้เด้อพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของนำ กินแล้วเดะบัดนี้ บ่ บ่ บ่ลีลาเดะ เพราะว่าบ่ายแล้ว หิวข้าวแรงแล้วพี่น้อง อืม กินใส่ข้าวนำจั่งบ่ออกร้อนท้อง อืม ได้กุ้งมาจากโลตัส อืม ตัวใหญ่อยู่ เอาแมงวันตัวนี้แหม อยากกินนำติ จักหน่อยก็กินแมงวันเข้าไปนำเด้อบัดนี้ ลมพัดดีดีพี่น้องมื้อนี้ กินผู้เดียวคือเก่า สลัดโรล อันนี้ซื้อมาเดะ บ่ได้เฮ็ดเอง ยังข้องใจอยู่เดะว่า อั่น เขาเจ้ากิน เอา เอาทาง เอาทางนี้กินเข้าปากหรือว่าเอาทางนี้เข้าปาก บ่รู้เนาะ ก็ม้วนมันลงมาจั่งซี้เลย จ้ำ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  จังหวะสิเข้าปากนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หลับตา <laughs> อ๋อ อืม แซ่บ
ของบอกบอกว่าของของมีหมดนะ
มื้อนี้ได้ข่าวว่าทีมงานบอกว่า มีทางบ้านส่งข้อความมาถาม ว่าฝากถามสาวแอ้วแหน่ว่าซั้น อืม มื้อนี้สาวแอ้วก็มาตอบคำถามจากทางบ้าน มีคน inbox เข้ามาถามเรา อืม อา ขอบคุณสำหรับคำถามตอนนี้รู้สึกคือจั่งยืนอยู่เทิงเวทีนางสาวไทยเนาะพี่น้อง สาวแอ้วกินเก่งอันนี้ยอมรับค่ะ แล้วก็กินหลายอันนี้ก็ยอมรับคือกัน แต่ว่าเป็นหยังคือบ่อ้วนว่าติ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับระบบเผาผลาญนำ กับอีกส่วนหนึ่งที่สาวแอ้วคิดว่าบ่อ้วนก็คือสาวแอ้วเป็นคนกินช้า แล้วก็หยำค่อนข้างละเอียด อืม แล้วก็ลอยมีตัวช่วยหน่อยหนึ่งอยู่ อือ มีกินไฟเบอร์อยู่ยี่ห้อหนึ่ง เรนาต้า <laughs> กินนำขายนำ ผู้ใดอยากกินก็ทักมาซื้อได้ อืม เคล็ดลับบ่มีหยังหลาย กินช้า เคี้ยวละเอียด มักกิน มักกิน คันเป็นของคาวเป็นอาหารก็เป็นอาหารอีสานนี่ล่ะ อืม มักกินอาหารอีสาน มักกินอาหารลาว ตำบักหุ่งไปจั่งซี้ แจ่วปลาแดกบองไปจั่งซี้ <laughs> มักกินปลาแดก <laughs> คือตอบยากแท้ <laughs> มักพระเอกเกาหลีอยู่ผู้หนึ่ง ปีที่แล้วน่ะมักคักคัก แชร์ซุมื้อเลย อืม ตอนนี้เซามักแล้ว ยังบ่ทันได้เริ่มมักไผใหม่อยู่ มักยากจักหน่อยหนึ่ง เบ้ย <laughs> มักพระเอก อั่น Crash Landing on You นั่นนะ ชื่อหยังเอ๋า วอนบินติ <laughs> เลาชื่อหยังรึ <laughs> ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าสาวแอ้วบ่ได้เฮ็ดงานประจำมานี่ประมาณเกือบห้าปีละ อืม บ่ได้เฮ็ดงานประจำ ตอนนี้เฮ็ดธุรกิจส่วนตัวก็คือค้าขายสินค้าเกษตร เป็นธุรกิจใต้ดินค่ะ ค้าขายเผือก <laughs> ซื้อมาขายไปนะคะ เป็นระบบลูกไร่ ลูกไร่ปลูกเผือกเราก็ไปรับซื้อ รับซื้อแล้วเราก็เอาเข้าโรงงาน มีทั้งในส่วนขายสด แล้วก็เอาไปแปรสภาพ เอาไปล้าง ไปปอก ไปสับ ไปนึ่ง ไปแช่แข็ง แช่แข็งแล้วค่อยเอาไปส่งลูกค้าก็มี หรือว่าขายเป็นหัวสดก็มี หรือว่าเอามาแปรรูปเฮ็ดขนมก็มีคือกัน ตอนนี้ก็คือเฮ็ดเผือกแทบจะว่าครบวงจรเลยก็ได้ ตั้งแต่ขายพันธุ์จนถึงแปรรูปเนาะ ก็คือต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ อันนี้คือสิ่งที่สาวแอ้วเฮ็ดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเฮ็ดมาโดนแล้ว อืม ประมาณเกือบเจ็ดปีละ หกปีกว่า เกือบเจ็ดปีละ ก็ลองผิดลองถูกเซตระบบกันมา ก็ถือว่าระบบค่อนข้างดีละ ถือว่าเข้าที่เข้าทางแล้ว ช่วงนี้สาวแอ้วก็ว่าง อืม บ่ได้ บ่ได้ลงไปขุดเผือกคือเก่า ก็เลยว่าง มีเวลามาตำบักหุ่งโซเหล่กับพี่น้องนี่ล่ะ <laughs> นั่นคือสิ่งที่สาวแอ้วเฮ็ดเนาะ ย้าน ย้านบ่ ย้านเดะ น้าค่อมเพิ่งเสียมื้อวานพี่น้อง เราก็สลดใจกับข่าวนี้อยู่เดะ ก็แสดง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้าค่อมนำนะคะ คนที่ไปก็ไปแล้ว แต่ว่าคนที่ยังอยู่ก็ยังต้อง ยังต้องสู้ ยังต้องดิ้นรนต่อไป แล้วก็หยุดเชื้อเพื่อชาติ เซาเลาะเซาสุมหัวกันนะคะ อย่าโสเหล่กัน อยู่ใกล้ใกล้กันให้อยู่ไกลไกลกันไว้ สิได้ปลอดภัยนะคะ นั่นแหละ อย่าสุมหัวกัน หมุดหมายเดียวในใจเลย เกิดมาชาตินี้มีอยู่สองหม้อง ไปมาแล้วหม้องหนึ่ง ตอนน้อยน้อยอยากเห็นภูเขาฟูจิ คิดว่าใหญ่ขึ้นมาเฮ็ดงานหยังก็ได้ว่าแต่ให้ได้มีเงิน แล้วสิไปเบิ่ง ไปเบิ่งมาแล้ว อืม สำเร็จไปแล้วหม้องหนึ่ง อีกหม้องหนึ่งที่ยัง ยังบ่สำเร็จ คิดว่าชีวิตนี้ต้องไปก่อนตาย คือถ้าได้ไปแล้วแล้วตายเลยน่ะก็บ่เป็นหยัง บ่เสียดายแล้ว สวิตเซอร์แลนด์ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นประเทศในฝันของผู้ใดหลายหลายคนอยู่คือกัน อืม จริงจริงสาวแอ้วก็ซื้อตั๋วแล้วนะ สิไปปีที่แล้ว แต่ว่าพอดีถูกโกง ถูกโกง ซื้อตั๋วเครื่องบินก็ถูกโกงพี่น้องเอ้ย จักบุญหยังกรรมหยัง เงินประมาณแสนหนึ่งนี่ล่ะ ก็ฟ้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันน่ะ เท่าปานนี้ล่ะ อืม ก็ชนะอยู่ ก็ได้เงินคืนนั่นล่ะ แต่ว่าเขาผ่อนจ่าย บัดนี้ก็มาติดโควิดก่อน ก็เลย ไปได้ไกลสุดก็น้ำตกหน้าบ้าน อืม นั่นแหละ <laughs> อืม ของใช้เหรอหรือว่าอิหยัง
ทั่วไปเลยที่คิดว่ามันแพงที่สุด
แพงสุด ก็สิแม่นบ้านนั่นแหล้วซื้อแพงสุดแล้ว <laughs> อืม ซื้อบ้านล่ะแพงสุดแล้ว หลังหนึ่งผ่อนเบิดแล้ว หลังหนึ่งกำลังผ่อน แพงสุดแล้ว อืม แต่คันเป็นสิ่งของซื้อแพงสุดว่าติ สิ่งของซื้อแพงสุด อ้า บ้านรองลงมาก็รถยนต์ รู้สึกว่ามันแพง แต่คันเป็นของใช้ไม้สอยที่คิดว่าซื้อแล้วแพงที่สุดในบ้านตอนนี้ก็สิแม่นที่นอน <laughs> ครึ่งแสนจักซื้อไปได้จั่งใด <laughs> มันก็บ่ได้นอนแซ่บนอนนัวเดะพี่น้อง ตอนนี้ก็คิดอยากได้อันใหม่อยู่ อือ ปวดหลัง นั่นล่ะซื้อแพงสุดแล้ว มีคนเฮ็ดให้เสียความมั่นใจว่าติ ก็มีดู๋เดะคนเฮ็ดให้เสียความมั่นใจ แต่ว่าอันนี้บ่รู้ว่าเป็นข้อดี ข้อด้อย ข้อเสีย ข้อเด่น หรือว่าอิหยังก็บ่รู้เนาะ สาวแอ้วเป็นคนเครียดง่าย แต่ว่าก็เป็นคนเซาเครียดไว คือบ่ค่อยซังผู้ใด บ่ค่อยเครียด บ่ค่อยถือโทษโกรธแค้นผู้ใด บัดนี้เวลาถูกคนมาเฮ็ดให้เสียความมั่นใจก็เลยแบบ คือแป๊บแป๊บก็ลืมแหม บ่ได้เอามาใส่ใจ แต่ว่าก็จำได้ว่า คือ คือก็มองคนออกอยู่ว่า เออ ผู้นี้มักเราบ่มักเรา ก็สิพยายามบ่ บ่เข้าไปอยู่ใน ในรัศมีเขาจั่งซี้นะ คันรู้ว่าเขาซังจั่งซี้นะ ก็สิบ่เข้าไปอยู่ใกล้เขาจั่งซี้นะ แต่คันเสียความมั่นใจก็ มันก็ต้องมีบ้างแหละ อือ แต่ว่าเป็นคน เป็นคนให้อภัยคนไวหั้นนะ ก็เลย ก็เลยเหมือนแบบบ่ได้เครียดน่ะ เออ ก็เสียความมั่นใจก็เสียแป๊บแป๊บน่ะ อือ ขับรถไปตกหลุมก็ลืมแล้วจั่งซี้นะ อือ ก็เลยเป็นคนบ่ได้ บ่ได้ที่สิแบบว่าจมกับอิหยังโดน บ่ได้เสียใจโดน แต่คันคิดพ้อก็เสียใจอยู่จั่งซี้นะ อือ เป็น สรุปก็คือเป็นคนบ่ค่อยถือสาคน ประมาณนี้ อือ
ได้ล้างด้วย
ล้างอะไร ล้างโซดา อร่อยกินเลย อืม น่า
คาแต่ตอบคำถามแล้วบ่ได้กินแล้วเด้อพี่น้อง ข้าวโพดหวานอ่อนอ่อนแซ่บแซ่บ
ไม่เป็นไร
ฝนตก ฝนตกบัดนี้ดินมันเปียกแล้วนะ อืม ดินเปียกแม่นบ่ ปูสาดลงนั่งลงบัดนี้ โอ๊ย เย็นวาบ <laughs> เลยมานั่งกินอยู่เนี่ย อืม กินอยู่ใต้โกดัง โรงงานเพิ่นปิดมื้อนี้ บ่มีคนมาเฮ็ดงาน มื้อนี้เป็นวันแรงงาน วันหยุด สาวแอ้วก็จักหยุดจักเฮ็ดงานดอก ซุมื้อคือมื้อเฮ็ดงาน แต่ซุมื้อก็คือวันหยุด อืม งงบ่ <laughs>
แบบแห้ง
งานสาวแอ้วเอาแน่เอานอนบ่ได้ กินข้าวเบิดแล้ว ก็กินได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง <coughs> ก็บ่น้อยบ่หลาย กินพอดี กินพอสมอิ่มนี่นะ อืม น้ำกีวีโซดาอยู่ในนี้ แซ่บ อิ่มแล้วบัดนี้มื้อนี้อิ่มแล้ว ของก็กิน ก็กินได้ส่ำนี้ล่ะ กินบ่เบิดดอก ขนาดปันกันกินกับโปรดิวเซอร์แล้วก็กินบ่เบิด ญ้อนว่าตากล้องเราแพ้กุ้งเนาะ กินนำเราบ่ได้ อืม น้องก้อยก็บ่อยู่ คันน้องก้อยอยู่นี่ป่านนี้มันเบิดแล้ว <laughs> อืม ก็สิปิดคลิปก่อน ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะ มื้อหน้าก็สิมาพ้อกันใหม่ สาวแอ้วสิพากินหยังก็จั่งฝากติดตามก่อนนะคะ ก็อย่าลืม กดติดตามช่อง YouTube INFINITYTIME ของเรานะคะ กดติดตามให้แหน่นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปที่เราตั้งใจเฮ็ดนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เราโดยการฝากกดแชร์นำนะคะ มื้อนี้ก็สาวแอ้วก็ลาไปแล้วนะคะ พ้อกันมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใน YouTube เสิร์ชคำว่าสาวแอ้วเด้อ ใส่คำว่าสาวแอ้วมันก็ขึ้นอยู่ แต่ก่อนนั้นช่องเราอาจสิหายากจักหน่อย สาวแอ้วก็หาบ่ค่อยเห็น แต่ว่าล่าสุดพิมพ์คำว่าสาวแอ้ว แอ้วไม้โทเด้อ สระแอ ออ่าง วอแหวน ไม้โท มันก็ขึ้นอยู่ ลำดับที่ประมาณลำดับที่สามที่สี่นี่ล่ะ อืม ลองเลื่อนเลื่อนหาเบิ่ง นั่นแหละ ฝากแหน่เด้อ <laughs>